เขย่าให้มันเข้ากัน เขย่าแบบนี้ อ่าให้มันเข้ากันไปก่อน แล้วเปิด เราไม่ต้องปิดแน่นนะ ไม่ต้องปิดแน่นแล้วไม่ต้องตั้ง ตั้งกลางแดดนี่ตั้งที่ ลมเออที่ลมนี่ก็ได้เลยตั้งทิ้งไว้ ตั้งทิ้งไว้
สองคันเลยครับ หัวท้ายเลยครับ
เออ รถมามาเยอะมาก
เป็นสิบอ่ะ
เออ ก็ตั้งทิ้งไว้เราเปิดไม่ต้องปิดแน่นเปิดให้มันหายใจเพราะของพวกนี้มันมีเออมันต้องมีหายใจให้มีออกซิเจนทางทิ้งไว้ ถ้ามี มีหัวเชื้อแบบนี้อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเป็นปุ๋ยแล้วเอาไปรดผสมรดน้ำต้นไม้ได้เออ เดี๋ยวก็คลิปนี้ถ้าญาติโยมคนไหนสนใจลองทำดูกล้วยน้ำว้าที่ ดิบก็ได้ที่ยังไม่แก่เนี่ยหักที่บ้านเนี่ยเอามาทำปุ๋ยแบบนี้ก็ได้ ก็คลิปนี้รอให้รถผ่านไปก่อน เอ่อ รถเยอะมากเลยก็ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้มาทำปุ๋ยเหมือนเดิม ไม่ต้องเบื่อกันนะ ช่วงนี้ทำปุ๋ยยาวเลย <laughs> นี่วันนี้พระจะเอากล้วยน้ำว้ากล้วยดิบกับไข่ และ หัวเชื้อมีน้ำตาลเดี๋ยวจะมาทำปุ๋ย ให้ดูกันว่ากล้วยน้ำว้านี่ ถ้า ที่บ้านญาติโยมคนไหนที่จะมีกล้วยที่ยังไม่แก่อันนี้มันแก่แล้ว มันแก่แล้วพระแค่มาทดลองให้ดูแต่ถ้ากล้วยยังไม่แก่เนี่ย แล้วมันหัก เราไม่ต้องทิ้ง เราสามารถเอามาทำปุ๋ย หมักแบบนี้ได้เพื่อให้เป็นประโยชน์เพื่อไปรดน้ำอะไรต่อ ถ้าเราทิ้งแล้วมันจะเสียดาย เวลากล้วยกล้วยกล้วยยังไม่แก่มันหักแกต้นมันหักอ่ะ ถ้าเราทิ้งไปมันเสียดายเออแต่วันนี้ไม่ได้ทำทั้งหมดนะแค่มาทดลองแค่มาทำให้ดูแค่ ขวดเดียวขวดขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยวเอาสักประมาณสักสามลูก สามลูกน่าจะได้ แต่ถ้าทางใหญ่เราก็ใช้ทางใหญ่ไปเลย อ่า ไม่ใช่มันมาส่งของหรือเปล่า
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์นะไม่
ไปรษณีย์
อ่าสักสามลูกก็พอ ที่เหลือให้ครู เอาไปกินที่บ้านสุก กินแฟนกินที่บ้านได้นะ
บอกให้เอาลูกเล็กๆเอาลูกใหญ่หั่น
เนี่ยก็ใหญ่หมดเลยครูนี่
อ่าโอเคโอเค
เออ ครูโอ้
ขี้งกเลย
เดี๋ยวหั่น ก็หั่นเหมือนเดิม
เอาทั้งเปลือกเลยไหม
เอาทั้งเปลือกทั้งเปลือก
อืม
เพราะเปลือกนี่เขามีประโยชน์กล้วยน้ำว้านะอ่าทั้งเปลือก มีประโยชน์หมดเราก็เลย ไม่อยากทิ้งมันเสียดาย แต่ถ้าไม่ว่าต้นก็ทำทำได้อ่า หั่นแบบยาวๆอันนี้มันแก่แล้วไง เวลาไม่ถ่ายนี่ไม่มีรถวิ่งเลย
รถไอติมก็มาครับ <chuckles>
ดูดิ นะ
อืม
เวลา
<chuckles>
เวลา ไม่ถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่มีรถวิ่งเลยโยม นี่รถวิ่งตลอดเลย หั่น ถ้าเป็น ทางใหญ่เนี่ยเราแค่หั่นหั่นหั่นครึ่งครึ่งครึ่งพา ครึ่งครึ่งเขาพอแต่นี่มันเป็นขวดไงก็เลยหั่นต้องต้องใส่ปากขวดให้ให้เข้าปากขวดมันเหล็ก อ่า ระวังยางด้วยนะยาง ยางกลวยเยอะ แต่ยางนี่ก็เป็นปุ๋ยนะเป็น จุลินทรีย์ที่ดี แต่ถ้าญาติโยมคนไหนไม่มีหัวเชื้อแบบนี้นะ เรา ใช้แค่ไข่กับ น้ำตาลก็พอแต่พระที่ใส่หัวเชื้อเนี่ย เพราะให้มันเร็วไง แต่ถ้าหมัก หมักสูตรของพระเนี่ยหมักนานหน่อยสักเดือนน่ะเดือนสามเดือนเนี่ย แต่มันได้ผล มันได้ผลจริง ไม่ใช่มันไปหาที่กติไม่เจอส่งของ งวดที่แล้ว เจอพี่น้อง
หาไม่เจอมันก็ต้องโทรหาอีกรอบหนึ่งอะ เออไม่ได้ฝากงานพระให้เจ้าอาวาสเซ็น
วันวันนี้เขาไม่อยู่เขาไปงานศพ สี่โมงเย็น
อืม
ไปวัดไซใหม่ ก็นี่ ใส่แบบง่ายๆหั่น แบบนี้ฮะ จริงไหมเวลาถ่ายอ่ะรถวิ่งปื๊ดปาด ตะกี้พระมาไม่มีรถเลยนะดู ไม่มีรถวิ่งเลยนะ
มันก็ใกล้สุกนะ
ใช่ อีกวันเดียวก็สุกแล้ว วันเดียวก็สุกแล้ว พรุ่งนี้ ครูเตรียมเตรียมงาน กี่โมงอะ
เก้าโมง
งานบ้านครูอ่ะ
อ๋อไม่รู้
อ่าครูครูไม่รับผิดชอบใช่ไหม
อืม
วางโดนบนนะ อ้าวจริง
รับผิดชอบอะไร
โวยวาย กรีดขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ
ช่างเขาเถอะ
เออ นี่สามลูกสามลูกได้
มันก็เยอะนะน่ะ
ไม่เยอะเวลามันละลายเวลามันนี่อ่ะ ที่เหลือก็ นี่เลยไข่ไข่นี่หลายปีแล้วเนี่ยรู้แช่ตู้เย็นไว้
ปีเดียวเองปีที่แล้วเอง
ปีที่แล้วนะ
อืม
เดี๋ยว ต้อง
ยังโอไหมอ่ะ
ยังไม่โอแล้วมันมันแข็งฮะแข็งตัวแล้วครู แต่ก็
แต่มันก็ไม่ได้เน่าอ่ะ
ไม่เน่า เอามาใส่ได้นี่ใส่ไข่ลงไป ไข่ที่ใส่ไข่เนี่ยมันเป็น อาหารของจุลินทรีย์มันทำให้ก่อเกิดได้ แต่ ใส่ได้อ่า ใส่ไข่ลงไปก่อน ไม่ได้ไว้กินนะบางคนไอ้ใส่ไก่ใส่ไข่นี่ ไว้ดื่มไว้กินหรือเปล่านี่น้ำตาลเอาน้ำตาลซองแบบนี้ ง่ายๆ เพราะถ้าน้ำตาลอื่นมันเทยากปากขวดมันเหล็ก ปากขวดเหล็ก ประมาณสักสองช้อนชา ก็ได้น้ำตาลนะ
นี่มันตั้งกี่ซองน่ะ
ซอง
ซองหนึ่งมันช้อนชาหนึ่งนะ
เอ๊ะ ใช่เหรอ
ซองหนึ่งมันช้อนหนึ่งใช่
มือไม่ถึง
ใช่พาไปลองช่องช่างดูเลย
ไม่ถึงอันนี้ช้อน
ซองละช้อน
ช้อนกาแฟของครู
ช้อนชา
อ่าอย่าเทียงแล้วกันพี่แกเทียง
ไม่ใช่ช้อนโต๊ะไม่ใช่ช้อนกินข้าว
เออ
ช้อนชากาแฟช้อนหนึ่งอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้ดูช้อนหนึ่ง
เออ อ่าชื่อ
ซองหนึ่ง
พระไม่เคยชงกาแฟก็เลยเทียงครูแบบนั้นอ่ะเสร็จแล้วเราก็เทหัวเชื้อไปถ้าเราไม่มีหัวเชื้อเราใส่แค่นี้ก็ได้เสร็จแล้วก็ใส่ตาม
อื ม
แต่ เรามีหัวเชื้อเพื่อให้ไป เร่งกล้วยเนี่ยให้เป็น จุลินทรีย์ไงเร็ว เออรถมันมาจากไหนไม่รู้เนี่ย รถมันเยอะมากเลย วันนี้
มันมันเหมือนแกล้งเลย
ประมาณนี้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป
หัวเชื้อเขาสีสดใส
อืม นี่นะกล้วยน้ำว้าที่ ที่บ้านญาติโยมคนไหนที่กล้วยมีกล้วยน้ำว้าที่หัก ที่ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไม่สามารถมัน มัน ไม่สุกแล้ว ก็ยังดิบอยู่มันหักคอมันหักแล้วเราสามารถเอามาทำปุ๋ยได้มันเราไม่ต้องทิ้ง เราใส่น้ำไปลิตรหนึ่ง ที่ให้มันเลือประมาณนี้ให้มันหายใจ ไม่ต้องเต็มขวดมาก เต็มขวดมากไม่ได้ให้มันหายใจ ดูที่รถวิ่ง ถ่ายคลิปนี่รถรถวิ่งตลอดเสร็จแล้วก็เขย่า เขย่าให้มันเข้ากัน เขย่าแบบนี้ ให้มันเข้ากันไปก่อน แล้วเปิด เราไม่ต้องปิดแน่นนะ ไม่ต้องปิดแน่นแล้วไม่ต้องตั้ง ตั้งกลางแดดนี่ตั้งที่ ลมเออที่ลมนี่ก็ได้เลยตั้งทิ้งไว้ ตั้งทิ้งไว้
สองคันเลยครับ หัวท้ายเลยครับ
เออ รถมามาเยอะมาก
เป็นสิบอ่ะ
เออ ก็ตั้งทิ้งไว้เราเปิดไม่ต้องปิดแน่นเปิดให้มันหายใจเพราะของพวกนี้มันมีเออมันต้องมีหายใจให้มีออกซิเจนทางทิ้งไว้ ถ้ามี มีหัวเชื้อแบบนี้อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเป็นปุ๋ยแล้วเอาไปลดผสมรดน้ำต้นไม้ได้เออ เดี๋ยวก็คลิปนี้ถ้าญาติโยมคนไหนสนใจลองทำดูกล้วยน้ำว้าที่ ดิบก็ได้ที่ยังไม่แก่เนี่ยหักที่บ้านเนี่ยเอามาทำปุ๋ยแบบนี้ก็ได้ ก็คลิปนี้รอให้รถผ่านไปก่อน เอ่อ รถเยอะมากเลยก็คลิปนี้ มาทำ ปุ๋ยกับเออมาทำปุ๋ยกล้วยน้ำว้าก็ถ้าญาติโยมคนไหนสนใจก็ลองไปทำดูก็คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร